สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณกั้ง
เรื่องที่จะขอไป test หูฟังกับตัวเพลง Lossless โอเคไหมครับ confirm ไหมครับ
Confirm ค่ะ พบกันพรุ่งนี้นะคะที่มั่นคง
โอเคครับทุกคนก็อย่างที่ทุกคนได้ยินเมื่อสักครู่นะครับ ก็ผมได้รับการ confirm แล้วว่าจะได้ไปถ่ายตัวคอนเทนต์เรื่องเพลง Lossless กับหูฟังก็ ที่คุยกันมาตลอดเนี่ย work work กันในช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยก็คือผมติดต่อผ่านไปทางตัวแทนบริษัทนำเข้าหูฟัง แล้วก็เขาติดต่อผ่านทางไปทางร้านมั่นคงซึ่งจริงๆอ่ะผมก็รู้จักเฮียมั่นอยู่นิดนึงพอเราไปเจอแกตามงานอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบเราอยากทำงานร่วมกับแบรนด์อะไรอย่างงี้ด้วยก็เลย work กันนะครับตรงนี้ก็ได้ผลออกมาว่าเดี๋ยวจะต้องได้ไปถ่ายแล้วก็เอาจริงกดดันเหมือนกันนะที่ได้ไปถ่ายคอนเทนต์นี้เพราะว่ามันเหมือนเราก็คาดหวังเฮ้ยเราอยากให้มันออกมาดีแล้วก็เหมือนคนดูกลุ่มหนึ่งที่เขาสนใจก็เอออยากให้มันออกมาเหมือนกันตรงนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นแรงสนับสนุนนะครับให้ได้เกิดคอนเทนต์นี้นะแล้วก็ที่ทำไปล่าสุดอ่ะมีพูดถึงตัวของ Lossless เอ่อหนึ่งศูนย์หนึ่งด้วยเนี่ยอันนี้พยายามเดี๋ยวขอ ขอให้ผ่านคอนเทนต์แรกนี้ไปก่อนที่ test ตัวของไฟล์ Lossless จากเบื้องต้นเนี่ยเออว่าพอใช้หูฟังประกบคู่กับ ดี เอ ซี แล้วมันออกมาเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมขอคิดก่อนว่าผมจะต้องทำส่วนนี้ยังไงไอตัวของ Lossless หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยว่ามันน่าน่าจะได้ออกมาประมาณไหนถ้าจะต้องทำนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวขอเวลาคิดแป๊บหนึ่งแต่คิดว่าคงน่าจะได้ทำแหละก็ถ้าได้ทำจริงๆเนี่ยพอเมื่อกี้เนี่ยอย่างอย่างที่เมื่อกี้ทุกคนได้ยินก็คือจะได้ไปถ่ายที่ร้านเฮียมันเอ่อมั่นคงแกดเจิตก็เลยเดี๋ยวขอติดต่อ work กับเฮียมั่นต่อหน่อยว่าแบบเอ้ยเป็นไปได้ไหมถ้าผมจะถ่ายคอนเทนต์ต่อเนื่องอะไรเงี้ยก็ เออเดี๋ยวไปขอเฮียมั่นก่อนเดี๋ยวไปขอเฮียมั่นก่อนก็มาสรุปสั้นๆสำหรับวิดีโอนี้นะคะว่าจะได้ไปถ่ายตัวคอนเทนต์ Lossless แล้วก็รอติดตามกันอย่าลืมกด subscribe กันไว้ด้วยนะอันนี้ขอไว้เลยก็คือเอ่อกำลังอยากลุ้นให้ไปถึงแสน subscriber เร็วมากๆที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เพราะว่าในช่วงเอ่อตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้สองพันยี่สิบเอ็ดเหมือนแบบโหยอด subscribe มันโหด้วยด้วยอัลกอริทึมของ YouTube อะมันทำให้ทั้งยอดวิวแล้วก็คนเข้ามาดูต่างๆรวมถึงพอคนเข้าน้อยอะไรต่างๆเนี่ยยอด subscribe มันก็น้อยลงไปด้วยอันนี้ก็ขอนะครับสำหรับคนที่สนใจเนี่ยก็เป็นแรงใจกด subscribe กันไว้หน่อยก็จะมีคอนเทนต์อื่นตามด้วยไม่ใช่แค่หูฟังนะอันนี้สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ฝากตัวกันไว้ด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละแล้วเดี๋ยวไปพบกันในคอนเทนต์เกี่ยวกับตัวของ Apple Lossless ครับส่วนตอนนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ